ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ ที่ 21 ของเดือนธันวาคม ซึ่งตรงกับแรม 6 ค่ำเดือน 1 ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็จะมาดูดวงรายวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรวันนั้นก็จะมีโชคมีลาภ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถ้าหากว่าท่านออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปมงคล ในวันนั้นท่านจะทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะไม่ได้โชคไม่ได้ลาภอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานก็ควรจะมาตรวจทานดูในแต่ละวันว่าเป็นอย่างไรสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลประจำตัวของท่านวันนี้คือสีแดง จะเป็นสีที่มีเอกลักษณ์มีอำนาจมีโชคมีลาภมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้ และ ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านลองยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงานเรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้การงานของท่านถ้าหากว่าท่านทำดีก็ดีในช่วงของวันนี้แต่ถ้าหากว่าท่านทำพลาดหรือมีคนมาจ้องจับผิดท่านท่านอาจจะต้องย้ายงานที่ทำอยู่ก็เป็นไปได้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานในวันนี้อย่าให้พลาดจะเป็นการดีในด้านของการเงินการทองในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของท่านความรักของท่านในวันนี้ต้องพูดจาอ่อนน้อมต้องใจเย็นๆถึงจะเป็นผลดีกับตัวเรา ถ้าหากว่าเราพูดไม่ดีเขาอาจจะไม่พอใจเราอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่มีอำนาจทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ต้องทำใจให้พร้อมอย่าไปท้อหรืออย่าไปโลเลเกี่ยวกับในเรื่องของการงานถ้าหากว่าเราโลเลหรือว่าใจเราไม่พร้อมจะทำให้งานนั้นเสียและจะทำให้ตัวเรานั้นไม่มีชื่อเสียงได้ เรามาดูในด้านของการเงินวันนี้ ในเรื่องของการเงินจะมีคนบางคนที่เขาขอหยิบขอยืมเราไปวันนี้เขาจะเอาเงินเอาทองมาให้เราเพราะว่าเขาเคยขอยืมเราไปวันนี้เราจะได้ทั้งดอกทั้งต้นก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของความรักในวันนี้ให้ท่านระวังอย่าใจร้อนพูดจาอะไรคุยอะไรก็ให้ท่านอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วอาจจะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์มีอำนาจมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในด้านของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานหนักและก็งานเบาก็ขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจ ทำให้ดีงานของท่านนั้นก็จะมีความสำเร็จในช่วงของวันนี้การเงินการทองวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านมีทั้งรายรับและก็มีทั้งรายจ่ายก็เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินถือว่าเป็นเงินหมุนเวียนท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมือในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าดีพูดจาดีเอาอกเอาใจดีทำอะไรให้การปรึกษาซึ่งกันและกันในเรื่องของการงานนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ การงานของท่านนั้นจะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงของวันนี้การงานของท่านนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงการเงินการทองวันนี้ท่านระวังจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหรืออาจจะมีการหลอกลวงให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ถือว่าเขาจะเจ้าแง่แสนงอนพูดจาอะไรก็มีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่ามีลับลมคมในพูดดีก็กลายเป็นร้ายพูดร้ายก็ยิ่งไปกันใหญ่ให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนนั่นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นอีกหนึ่งสีที่ทำให้ตัวท่านนั้นมีโชคมีลาภในวันนี้และถ้าหากว่าท่าน จะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ให้ท่านระวังคนที่ทำงานร่วมกับเรา เขาอาจจะทำให้เรานั้นมีชื่อเสียงตกอับก็ได้ให้ท่านระวังเขาไว้ ในเรื่องของการงานบางสิ่งบางอย่างนั้นจะไม่ลงตัวกันจะมีการขัดแย้งกันได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้ก็ดีเอาอกเอาใจดีพูดจาให้เกียรติกันและกันในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีมีโชคมีลาภในวันนี้การงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนถ้าหากว่าท่านลิจะทำอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการงานของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะมีงานเข้ามาหาท่านตลอดในช่วงต่อไปในด้านของการเงินการทองในวันนี้ท่านระวังจะมีคนเข้ามาแอบอ้างหรือว่ามาพูดจาหลอกลวงให้ท่านได้เสียเงินเสียทองให้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของความรักในช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยในเรื่องของความรักอาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายจะไปกันใหญ่เขาคอยจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงวันนี้ท่านระวังไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจและส่งให้ตัวท่านนั้นมีเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ในเรื่องการงานในช่วงนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะมีทั้งงานหนักงานเบาแต่ท่านก็ทำได้ด้วยความที่เรียกว่าท่านมีพรสวรรค์เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานอยู่แล้ว ในเรื่องของการเงินการทองจะมีเงินหมุนเวียนในวันนี้มีทั้งรายรับและก็รายจ่ายความรักของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าดีถ้าหากว่าท่านแต่งงานกันมาแล้วให้ท่านไปทำบุญสุนทานจะเป็นการดีไปสวดมนต์จะทำให้จิตใจของท่านนั้นเบิกบานและความรักของท่านจะยั่งยืนถาวรนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ถ้าว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านรวมถึงจะมีงานใหม่ๆหรือเป็นงานที่เรียกว่าท้าทายให้ท่านได้ทำแต่ท่านก็ทำได้ท่านมีความสามารถอยู่แล้วจึงทำให้งานทุกสิ่งทุกอย่างมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีคนนำเอาเงินเอาทองมาให้ท่าน ท่านเคยให้เขาไปเขาหยิบเขายืมหรือว่าให้เขาไปลงทุนวันนี้เขาจะเอาเงินก้อนนั้นมาคืนกับตัวท่านท่านจะมีรายรับในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ก็จะแลดูดีไม่มีอะไรเขาก็ตามอกตามใจทำงานก็ปรึกษาหารือกันได้ด้วยดีนั่นก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังดวงประจำวันของเราวันนี้จนครบ7วันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีนึกคิดสิ่งไรท่านได้ดังสมความมุ่งมา่และปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี